โรงเรียน Rathradanusorn เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครสวรรค์ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ดำเนินการพัฒนาคุณภาพการศึกษาตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการอย่างเป็นรูปธรรม ภายใต้การบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพโรงเรียนมาตรฐานสากล ของท่านผู้อำนวยการรัชดาพรสุดเสมา และท่านรองผู้อำนวยการจิรัตน์ทิประเสริฐ โดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนมีการดำเนินการตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งมีรายละเอียดดังนี้ มาตรการเตรียมความพร้อมการเปิดภาคเรียน หนึ่ง สวัสดิภาพของนักเรียน โรงเรียนเป็นสถานที่ปลอดภัย ปลอดยาเสพติด ปลอดบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า กำกับดูแลรถรับส่งนักเรียนให้เป็นไปตามระเบียบของกระทรวงศึกษาธิการ และมาตรฐานของกรมการขนส่งทางบก ดำเนินการตรวจสภาพยานพาหนะที่ใช้ในการพานักเรียนไปนอกสถานศึกษาอย่างเข้มงวด สอง อาคารสถานที่และสภาพแวดล้อม โรงเรียนจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพและสังคมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ ดำเนินการตามนโยบายความปลอดภัยในสถานศึกษาอย่างเข้มข้น โดยใช้มาตรการตามหลักสามป ได้แก่ป้องกันปลูกฝังและปราบปราม มีการสำรวจตรวจสอบซ่อมบำรุงระบบไฟฟ้า ระบบประปาและตู้น้ำดื่ม ให้มีความปลอดภัยและพร้อมใช้งาน พัฒนาสนามกีฬาให้เป็นไปตามมาตรฐาน รองรับการใช้งานของผู้เรียนและชุมชน รวมทั้งขับเคลื่อนโครงการสุขหาดีมีความสุข โดยบริหารจัดการห้องน้ำในโรงเรียนภายใต้ RRA Model ได้แก่ รู ปฏิบัติตามกฎรักษาความสะอาด Routine ปฏิบัติเป็นกิจวัตรประจำวัน Attractive ห้องน้ำสะอาดสวยงามถูกสุขลักษณะดึงดูดให้ใช้งาน สาม การดูแลด้านโภชนาการและสุขภาพ โรงเรียนจัดให้มีผู้ขายอาหารที่ได้มาตรฐาน โดยคำนึงถึงความสะอาดและสุขอนามัย มีบริการตู้น้ำดื่มที่ได้มาตรฐานและปลอดภัยถูกสุขลักษณะ จัดหาประกันชีวิตและประกันอุบัติเหตุที่มีความคุ้มครองที่ครอบคลุมให้กับนักเรียนทุกคน สี่ การป้องกันภัยธรรมชาติ โรค และฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า โรงเรียนตระหนักถึงภัยธรรมชาติ รณรงค์ให้นักเรียนสวมหน้ากากอนามัยเพื่อลดการติดต่อของโรคที่มาพร้อมกับสภาพอากาศที่แปรปรวน และป้องกันฝุ่นละอองขนาดเล็ก ห้า การป้องกันภัยจากยาเสพติด และความรุนแรงในและนอกสถานศึกษา โรงเรียนเป็นสถานที่ปลอดภัย ปลอดยาเสพติด ปลอดบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า มีการเชิญเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ให้ความรู้เกี่ยวกับสุขภาพและโทษของสารเสพติด รวมทั้งประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจในการให้ความรู้และความเข้าใจในกฎหมาย กฎจราจรสำรวจตรวจค้นสิ่งผิดกฎหมาย เพื่อลดปัญหาความรุนแรงทั้งในและนอกสถานศึกษาที่จะเกิดขึ้น หก การเสริมสร้างโอกาสในการเรียนและสร้างภูมิคุ้มกัน โรงเรียนได้มีการพัฒนาและปรับปรุงหลักสูตร จัดการเรียนการสอนและบริหารจัดการตามมาตรฐานสากล เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ความสามารถและคุณลักษณะเทียบเคียงกับผู้เรียนทั่วโลก ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีการพัฒนาทักษะทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี และการคิดวิเคราะห์อย่างมีเหตุผล โรงเรียนดำเนินการตามโครงการพาน้องกลับมาเรียน นำการเรียนไปให้น้อง Thailand Zero Dropout โดยมีการนำระบบหนึ่งโรงเรียนสามรูปแบบให้ผู้เรียนได้รับการศึกษาแบบยืดหยุ่น มีทั้งการเรียนในระบบนอกระบบและตามอัธยาศัยโดยปฏิบัติดังนี้ ระบบการแก้ศูนย์รมสที่ยืดหยุ่นให้ผู้เรียนได้พัฒนาตนเองตามศักยภาพ Mobile School แพลตฟอร์มออนไลน์ ใช้เทคโนโลยีในการเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา แผนการเรียนตามอัธยาศัย เลือกเรียนตามเวลาที่เหมาะสมกับชีวิต
จะเหลือ สอง ปีการศึกษาก็คือม ห้า กับม หก กรณีแบบนี้ค่ะ ให้ให้นักเรียนเนี่ยยื่นความจำนงกับเราได้เลยว่าอยากจะขอกลับไปเรียนในระบบเหมือนเดิม แต่ไม่อาจจะไม่ต้องไปนั่งเรียนที่โรงเรียน
อ่า
แต่ถึงเวลาเนี่ยคุณครูก็จะให้ชิ้นงานให้ใบงานมา นักเรียนก็สามารถกลับมาทำชิ้นงานที่บ้าน แล้วก็ไปส่งครูได้ แบบนี้ค่ะแม่ก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งถ้าน้องสนใจก็อยากจะให้กลับเนาะเพราะว่าจะได้อาวุธ
อยากให้เรียนนะดิ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ไม่อยากอยากให้เรียน
อ่า
การขับเคลื่อนพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่สิบสู่การปฏิบัติ โรงเรียนได้มุ่งมั่นน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบมาสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีวินัย มีทักษะชีวิตและมีความรู้พร้อมก้าวสู่อนาคต การจัดกิจกรรมสู่การปฏิบัติระดับห้องเรียนด้านมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง ครูผู้สอนได้บูรณาการกิจกรรมปลูกฝังทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง ผ่านการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทย การศึกษาพระราชกรณียกิจของพระมหากษัตริย์ การเคารพธงชาติและการทำกิจกรรมเสริมสร้างความรักความภาคภูมิใจในความเป็นไทย การจัดกิจกรรมสู่การปฏิบัติระดับห้องเรียนด้านมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงมีคุณธรรม โรงเรียนส่งเสริมการมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงและมีคุณธรรมผ่านกิจกรรมสร้างวินัยเชิงบวก เช่นการเข้าแถวอย่างเป็นระเบียบการกล่าวคำสุภาพการเคารพครูและเพื่อน รวมถึงกิจกรรมคุณธรรมประจำชั้นเรียนเช่นการทำบุญวันพระ การจัดกิจกรรมสู่การปฏิบัติระดับห้องเรียนด้านมีงานทำ มีอาชีพ เพื่อเตรียมผู้เรียนให้พร้อมสำหรับโลกแห่งอาชีพ โรงเรียนได้ประสานความร่วมมือกับศูนย์เม็ดพันธุ์ข้าวนครสวรรค์ นำทักษะอาชีพมาเชื่อมโยงกับการเรียนในชั้นเรียน ผ่านกิจกรรมปลูกข้าวปลูกใจเด็กไทยรักข้าว การจัดกิจกรรมระดับห้องเรียนด้าน เป็นพลเมืองดี ในด้านการเป็นพลเมืองดีโรงเรียนส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักหน้าที่เคารพกติกา และมีส่วนร่วมในสังคมผ่านกิจกรรมสิบหมู่บ้านสิบฐานกิจกรรม ส่งเสริมให้นักเรียนฝึกการคิดวิเคราะห์ปัญหาสังคมใกล้ตัว ฝึกการเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี รวมถึงเรียนรู้การอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างสันติ การนำเทคโนโลยีไปใช้ในการบริหารและการจัดการเรียนการสอน ในด้านการบริหารโรงเรียนได้พัฒนาการทำงานให้มีประสิทธิภาพด้วยการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ เช่น ระบบบริหารจัดการโรงเรียน Rathradanusorn ระบบบริหารงานบุคคล ระบบบริหารกิจการนักเรียน และระบบปฏิทินปฏิบัติงานออนไลน์ โรงเรียนมุ่งพัฒนาครูให้มีทักษะดิจิทัลที่จำเป็นผ่านกิจกรรมต่างๆ เช่นอบรมทักษะการใช้เทคโนโลยีเพื่อการสอน การพัฒนาเว็บไซต์เพื่อเป็นสื่อการเรียนรู้และจัดเก็บแผนการสอนและข้อตกลงในการพัฒนางาน โรงเรียนส่งเสริมให้ครูจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือสำคัญเช่นการเรียนรู้ผ่านเกม Gamification ด้วย Kahoot การสืบค้นความรู้ด้วยแท็บเล็ตและอินเทอร์เน็ต การส่งเสริมสมรรถนะครูผู้สอนด้านวิชาการด้วยการใช้กระบวนการการวิจัยในชั้นเรียนเป็นฐาน โรงเรียนให้ความสำคัญกับการพัฒนาสมรรถนะครูด้านวิชาการ โดยใช้การวิจัยในชั้นเรียนเป็นเครื่องมือหลักครูทุกคนสามารถออกแบบการเรียนรู้ได้ตรงกับปัญหา และความต้องการของนักเรียนเกิดนวัตกรรมการสอนที่เหมาะสม และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนอย่างเป็นรูปธรรม การจัดการเรียนรู้ตามแนวทางสเต็มศึกษา STEAM Education โรงเรียนนำแนวทางสเต็มศึกษาหรือ STEAM Education มาพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน ผ่านการบูรณาการวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีวิศวกรรมศาสตร์ศิลปะและคณิตศาสตร์ เข้ากับกิจกรรมการแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ การขับเคลื่อนแนวทางการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ โรงเรียนได้พัฒนาการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ให้มีความหลากหลายทันสมัย และเน้นความก้าวหน้าของผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูใช้เครื่องมือประเมินหลากหลายรูปแบบ เช่นแบบทดสอบออนไลน์ใบงานโครงงาน และการสังเกตพฤติกรรมการใช้แบบประเมินสมรรถนะตามกรอบพิซซ่า เพื่อสะท้อนความสามารถของผู้เรียนในมิติต่างๆ อย่างรอบด้าน โรงเรียนมีแนวทางการวัดและประเมินผล เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ชัดเจน และมีการกำกับติดตามอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ผลการประเมินของนักเรียนในภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไม่มีนักเรียนคนใดติดศูนย์รอและมสในทุกรายวิชาและผ่านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ รวมถึงการอ่านคิดวิเคราะห์และเขียนและกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน การจัดการเรียนรู้และการวัดประเมินผลที่มุ่งเน้นพัฒนาการตามศักยภาพของผู้เรียนรายบุคคล โรงเรียนส่งเสริมการเรียนรู้และการวัดประเมินผลที่มุ่งเน้นพัฒนาการของผู้เรียนเป็นรายบุคคล ด้วยการสร้างความเข้มแข็งของระบบแนะแนวและการชี้แนะ ที่ช่วยให้ครูเข้าใจศักยภาพความสนใจและความถนัดของนักเรียนแต่ละคน ครูจัดการเรียนรู้และการประเมินที่มุ่งเน้นความก้าวหน้าของผู้เรียนผ่านแฟ้มสะสมผลงาน เพื่อเก็บรวบรวมความสามารถ ผลงานและพัฒนาการของนักเรียนในแต่ละช่วงเวลา พัฒนาศักยภาพผู้เรียนตามความถนัดและความสนใจด้วยแนวคิดพหุปัญญา เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ในรูปแบบที่เหมาะสมกับตนเองและสร้างแรงจูงใจในการเรียนรู้สำหรับผู้เรียนที่มีความสามารถพิเศษ ครูออกแบบการเรียนรู้ที่ท้าทายและเหมาะสม ช่วยให้นักเรียนพัฒนาทักษะขั้นสูงและใช้ศักยภาพเต็มที่ จากผลการดำเนินงานตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ มีการขับเคลื่อนการบริหารจัดการสถานศึกษาให้มีความพร้อมและความปลอดภัยผ่านโครงการและกิจกรรมต่างๆ ภายใต้การดำเนินการดังกล่าวส่งผลให้โรงเรียน Rathradanusorn มีคุณภาพตามมาตรฐานสากล ผู้เรียนมีความรู้ควบคู่คุณธรรมมีทักษะการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และเติบโตเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพของสังคม สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการคือเรียนดีมีคุณธรรม